ทีกาลังกโรมาเส อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเรียน อะไร อ่าอธิษฐาน เอาจะมา ประกอบพิธีสวมมงกุฎ กันณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เหมือนการจากครองแผ่นดินโดยธรรมบรมศพ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูเอาก็แล้วกันให้ค่าความสำคัญมากน้อยขนาดไหน สถานที่แห่งนี้มีนามกรเรียกว่ามกุฏพันธนะเจดีย์ การต่อมหาราช
มหาราช
ซึ่งเป็นพระมหาราชผู้ทรงกระทำธรรมวิชัยคือประกาศอำนาจทางธรรมได้เดินทางมาถึงนี่โดยการนำของพระอาจารย์พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเขาพระเจ้าอโศก
เสาหิน
บันทึกเรื่องราวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับการถวาย พระเพลิง
พระเพลิงพระ
พระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเอาสือใครเมงถืออยู่ใกล้มือเอามาให้พ่อ เปิด เปิด คำเปิดคำบูชานะ เปิดคำบูชา เปิดคำบูชา เปิดคำบูชาให้นะครับ หลวงพ่อจะบอกเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่มาอยู่ก่อนแล้วก็ ทบทวน
ไม่ใช่ สำหรับ
มกุฏพันธนะเจดีย์ที่สวมมงกุฎ ขึ้นครองราชย์หรอกแต่ว่าณสถานที่แห่งนี้พระเจ้าอโศกมหาราชได้เรื่องไหนดูตามไม่ก็เนี่ยมาที่นี่ก็ อยากได้อะไรสักอย่างน้องก็ ยิ้มยิ้มมือไป ก็ เดินมา ไม่ใช่เรื่อง โลโก้เขียนขึ้นแต่ว่าเป็นสถานที่จริง เรามาสวด ปรินิพพานะ สูมัง อิมัสมิง กุสินารายยังอิตายะ สุขายะณดินแดนนี้ เป็นสถานที่ปรินิพพานเดินทางจากประเทศไทย
เดินทางจากประเทศไทย
มาถึงยังดินแดนนี้
มาถึงยังดินแดนนี้สัมมาสัมพุทธเจ้า
เจ้าขอกราบ องค์พุทธบิดา
องค์พุทธบิดา
แม้มาไม่ทันในคราวนั้น
แม้มาไม่ทันในคราวนั้น
แต่ก็ยังโชคดี
แต่ก็ยังโชคดี
ที่ได้มาเห็นสักขีพยาน
ที่ได้มาเห็นสักขีพยาน
มากุทันธนะ
มากุตันตนะ
สัญญิตัง
สัญญิตัง
ทัตตนียัง
รัตนิยัง
สังเวชนียัง
สังเวทนียัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สะรีรัสสะ
สรีรัสสะ
ปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูอิติปิโสภะคะวา อนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาภะคะวา ติอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูอิติปิโสภะคะวา อนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาภะคะวา ติอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูอิติปิโสภะคะวา อนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาภะคะวาติอิติ
อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนะพุทธตังโสอิเสเส อิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนะพุทธตังโส
เดี๋ยวไปตรงนู้น
อภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อ นุตต
โรปุริสธัมมะ
องค์ใด พระสัมพุทธ วิสุทธิ
ก็เบิกบานคือดอกบัว ลากี บ่บานบัว ดูยคนตะกำจร
องค์ใด
ประกอบด้วย คน โปรดหมู่ กันดาน ที่ทางบรรเทาทุกข์ที่ทางพระนฤพาย พร้อมเป็นแต่ปิตาจา เอ ติกายกาย ก็เป็นโจร ข้าขอ พระนบน้อม ศิรกา ยาภา นา นิรันดร
กราบกายเย
ปะกตังพยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
มาราติเรกมปิยุจิตสาภราติงโกรัมปนาลวกมะกมทาตยากังคันทิสุทันตวิตินาจิตวามุนินโทตังคติมาตภูตังทาวกิจากรมัสเนวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตคาธรรมติหาตนังสนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินทวาทเตตุงวาทาปิโรปิตมนังอธิโสมนัสสหคตังญาณสัมปโยตังโรปารัมมนัง